ชาตรีครับ อัน เอฟ ซี เขาว่าเห็นเป็นตัวเลขตัวอื่นน่ะนะครับ เห็นเป็นตัวอื่นหลายตัวเขาว่าเห็นซองไป แต่อาจารย์เห็นนี่เป็นตัวเก่าแม่นบ่
แม่นเป็นเห็นเป็นสองหนึ่งเจ็ดตัวเก่าแหละ
อืมสองหนึ่งเจ็ดกับอิหยังก่อนนะแน่
ครับเจ็ดหนึ่งสาม
อืมกับเจ็ดหนึ่งสามเนาะ
แม่นครับ
ครับ เอฟ ซี เพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นเห็นในโทรศัพท์นี่หลายตัวแฮงแต่เลขอาจารย์ชาตรีนี่ก็ยืนยันว่าเป็นตัวเก่าเนาะครับเนาะเป็นตัวเก่าคือเพิ่นแต่แต่แต่ เอฟ ซี เห็นตัวใหม่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
แม่นตอนนั้นมันเห็นไผเห็นมันแล้วแต่เพิ่นสิเห็นเห็นหลายๆคนเห็นบ่คือกัน
อืมก็แล้วแต่โชคแต่ดวงคือว่าล่ะเนาะ
ครับ
ครับผมแต่อาจารย์เห็นนี่ก็คือเจ็ดอิหยังก่อนนะเจ็ดหนึ่งสามบ่เจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
โอ้สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งสามนี่ล่ะ
เออกับเจ็ดหนึ่งสามเอาไปสลับหน้าสลับหลังเล่นเนาะ
แม่นทั้งล่างทั้งทึ่งทั้งบนนำ
ครับ ครับครับครับอืมขอบคุณอาจารย์ชาตรีได้หลายเลยครับเด้อ เอฟ ซี เพิ่นถามซื่อๆหรอกครับ
ครับ
ครับอยากได้ยินจากปากอาจารย์นะครับโอ้ยมื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็เสียสละเวลามาให้นะเพิ่นก็ปกติเพิ่นก็ติดธุระเพิ่นก็สิเข้าไปในเมืองแต่งตัวกูแต่งตัวรอตัวครับเพิ่นนี่อาจารย์ชาตรีของเฮากราบขอบคุณอาจารย์ได้หลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับท่านผู้ชม
ครับครับครับ
อันนี้ก็บรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าเนาะครับเนาะบ่าวแอมก็สิไปตามตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกครั้งหนึงนะครับเด้อว่ามันสิเป็นตัวใดครับ มาเบิ่งกลางเว้นเบิ่งครับ มากับทีมงานนี่แหละครับที่ให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกลางเว้นว่าสิเห็นเลขตัวใดเห็นคือกันบ่เนาะครับเนาะแต่ตัวเลขมันก็หลายตัว เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเพิ่นสับสนแน่ให้ไปติดตามกลางเว้นให้แน่เพิ่นว่าผมก็เลยมาส่องเบิ่งกลางเว้นหม่องห้อยขูดต้นพิต้นบกพิตาแหกต้นบกพิตาแหกนี่แหละครับ อยู่กลางทุ่งนาพี่เด้อครับเด้อโอ้บรรยากาศดีครับตอนเช้าตอนเช้าๆที่สวยบ่เช้าปานใดหรอกครับ สวยแน่ละล่ะถึงแล้วครับหม่องกกบกยังยังอยู่ตัวครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นห้อย จุดธูปจุดเทียนขอขมาเพิ่นเนาะครับเนาะขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเด้อครับเด้อเบิ่ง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 ก่อนที่จะมีห้อยตัวเลขอยู่ป่ะนี่อันนี้เป็นกกยาหมากหมากผู้ไหมผู้ผู้กกยา สิพามาเบิ่งทั้งทีเด้อครับท่านผู้ชมครับ แต่นักแสวงโชคก็มาเบิ่งหลายครับ แต่มันก็หลายคนเนาะครับเนาะบ่าวแอมก็เลย มาเงียบๆกับทีมงานโอ้ ห้อยเอียงเนาะนี่ เออห้อยหอด
ปูขุดกับปู
ห้อยคนหอดมะขุดกระปูเพิ่นตัวครับท่านผู้ชม งูกระปูครับนี่ อืมเป็นโกนเอียงเนาะกลางเว้นเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นผง ห้อยเพิ่นออกเพิ่นเข้าบ่นี่ เป็นจังไดเนาะ ถือถือถือนี่ไว้นะครับ มากลางเว้นนะครับท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อ กลางคืนมันก็บ่เห็นชัดเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเป็นห้อยเอาแต่งวดก่อนพุ่นครับ แห้งแล้วครับ แห้งแล้วตัวนี้ห้อยทั้งล่างครับบัดนี้ ห้อยทั้งล่างเดี๋ยวเด้อครับเด้อ เบิ่งไปนำกันครับ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ คันถ้าเห็นก็คอมเมนต์บอกบ่าวแอมนำเลยเด้อ เคลียร์เคลียร์เคลียร์พื้นที่ออกจักหน่อยเนาะครับเนาะให้มันเป็นแปลนนะจักหน่อยมันหก อ่ามามาดึงออกนะมาดึงหญ้าออกนะ ทีมงานดึงหญ้าออกเดี๋ยวผมจับกล่อง นี่เอาแถวแถวแถวนี่ออกนั่นเลยนี่ มันมันมันบังกล่องนะครับเออดึงออกเลย ครับผม ออกสีเป็นแปลนนะจักหน่อย ทีมงานก็ว่าโอ้ยผมบ่ทางหอดหญ้าออก <laughs> เอาแอมกับบ่ฮู้คือกันครับ มีแต่หาเป็นนกฮกอยู่ว่าซั่นครับโอเคได้ละได้ละอ่ะถือไว้ เออ ครับผมหาหมองตั้งกล้องก็บ่มีหรอกครับ อันนี้เด้อครับเด้อเป็นข้างทางนี้เด้อครับเด้อ เบิ่งไปนำกันเด้อครับ ผีตาแหกอยู่ครับหมองนี้ผีตาแหกอยู่ หัวไห้ไปหน้าครับ แต่เห็นเห็นกับเป็นจุดๆแถวนี่แหละครับ จุดแถวนี่แหละเพิ่นเห็นอาจารย์เพิ่นเห็น จุดนี่แหละโอ้แป้งยังอยู่อยู่ครับในมือ เดี๋ยวบ่าวแอมสิบ่าวแอมสิขยายให้เบิ่งนะครับเด้อ อ่าเบิ่งไปนำกันครับบัดนี้ อืมคือเลขสองแถวน้อยอยู่ข้างในนี่ครับ แต่เราจะมือบ่าวแอมสีเลื่อนไปก่อนข้างใน นี่ ข้างในนี่คือเลขสองแถวน้อยครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ คือเลขสองแถวน้อยนี่ เอาเบิ่งตอนเช้าเห็นแล้วเด้อครับเลขสองนี่ครับ มองเล็บบ่าวแอมนี่ครับมองเล็บนี่เลขสองครับ เลขสองแต่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิเห็นนะครับ เลขสอง ห้อยนี่เป็นเป็นเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดแล้วนี่ ถึงๆนี่ <laughs> เลขอิหยังนี่ทั้งข้างๆนี่นี่นี่ มีสองตัวคู่กันนี่ครับนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปน้ำกันครับ แต่มันก็เป็นหลายตัวคือว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็เดี๋ยวแต่ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะครับ บ่าวแอมก็มาตามให้แล้วเด้อครับเด้อ เลขกกบกผีตาแหกครับ แต่มันก็อาจสิสะเนือนสะเนือนแน่บ่าวแอมก็ขอโทษขออภัยครับ เดี๋ยวจ้องเบิ่งให้ใกล้ๆครับ อันนี้ข้างบน เดี๋ยวบ่าวแอมสิมาแก่ทั้งผีก่อนบาดนี้ สิเลื่อนมาแก่ทั้งผีก่อน เดี๋ยวนะครับ จะแก่ทั้งผีก่อนข้าวหนึ่ง ขึ้นแก่ทั้งผีแล้วครับ มุมแก่ทั้งผีครับบาดนี้ หักได้อยู่วะนี่งาใหม่นี่ บ่หักหรอกเนาะ มาสนทั้งผีเบิ่งครับท่านผู้ชม เห็นเลขหยังแน่บ่ เดี๋ยวบ่เวนี่งาใหม่ แต่เลขมุมแกทั้งนี้นี่บ่ค่อยเห็นเลขเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ บ่ค่อยเห็นเลขปานไหนครับ แต่เลขอาจารย์ชาตรีนี่เพิ่นก็ยืนยัน ยืนยันว่าเป็นเลขตัวเก่า ตัวที่เพิ่นเห็นครับ แต่ท่านผู้ชมสิเห็นตัวใดก็แล้วแต่เพิ่นว่า แต่เพิ่นก็เห็นตัวนี้ขึ้นให้เห็นที่แรกเนาะครับเนาะ ก็ขึ้นให้เห็นที่แรกครับ เลขตัวเป็นเห็นที่แรกนะเพิ่นว่าเพิ่นมัก แต่อาจสิขึ้นกับแสงเทียนก็ได้เพิ่นก็ว่าอยู่อย่าเพิ่นเอาไฟมาส่องเบาแอมก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ คันถ้า เอาเทียนมาส่องนี่จะดีที่สุดเพิ่นว่า แต่ก็มี เอฟ ซี เห็นหลายคน เอฟ ซี ทั้ง อุดรแน่ทั้งภาคเหนือแน่เนาะครับเนาะ สองสามเก้าก็มีเพิ่นว่าโอ้ยหลายตัวครับหลายตัวครับหลายตัวครับท่านผู้ชม หลายตัวแห้ง ให้ท่านผู้ชมเอาไปแคปหน้าจอหน้าจอเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ให้ท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี เอาไปแคปหน้าจอเบิ่งเอาครับ ซึ่งเลขต้นบกผีตาแหกนี่ก็เข้ามาแล้วครับสามตัวเนาะครับสามตัวโตดเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ สามตัวโตด งวดนี้บ่าวแอมก็เลยมาติดตามให้อีกเนาะครับเนาะ กลางเว้นครับ มาติดตามตอนกลางเว้น มันจังสิเห็นชัดแน่เพิ่นว่า เอฟ ซี บอกว่าไปลองไปเบิ่งกลางเว้นแน่เพิ่นว่า บ่าวแอมก็ครับรถมาหาอาจารย์เพิ่นอีกเนาะครับเนาะแต่อาจารย์เพิ่นก็ยืนยันว่าเป็นตัวเก่าอยู่ครับ เป็นตัวเก่าอยู่ครับนี่เด้อครับเด้อเพิ่นเห็นครับ เห็นตัวแรกนี่เจ็ดหนึ่งสามครับท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสาม มาตัวที่สองนี่ครับเป็นเลขสามตัวคือเก่าครับ สองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งประธานมันถูกประธานมีโชคมีลาภครับก็เอาไปตัดหน้าตัดหลังเล่นเนาะครับท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามไปสั่นเนาะครับเนาะ สลับหน้าสลับหลังกันเล่นครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าบ่าวแอมกสิสรรหาคลิปดีๆมาให้ เอฟ ซี อีกคือเก่าเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมโลทงนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ เจ็ดหนึ่งสาม สองหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม